สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะยายก็จะทำต้มยำปลานะคะ ในหม้อนี้นะคะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ค่ะ วันนี้ยายต้มยำปลาอะไรคะ
ปลาขาว
เอานี่ค่ะคุณผู้ชมปลาขาวนะคะ ก็เป็นปลาขาวไข่ด้วยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ค่ะเขาไป ตึกเนาะไปตึก
จ้ะปลาขาว
ที่หนองที่หนองชลประทานนะคะ ก็มาขายนะคะคุณผู้ชมก็ ยายซื้อไว้แล้วก็ตอนนี้จะทำการต้มยำนะคะ แล้วใส่อะไรอีกคะยาย
แล้วก็ใส่หม้อ
โอเค ค่ะ เดือดแล้วยายก็ใส่มะขามนะคะ ใส่มะขาม มะขามสุกเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วใส่ปลาลงไปนะคะคุณผู้ชม ต้มยำก็ใส่มะขามค่ะ เอามาให้ดูหน่อยมะขามทำไมไม่โชว์คุณผู้ชมหน่อย นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มะขามเปียก
ขามเปียกมันมีแบบนี้ เอามาพริกเผาใส่
ไม่ต้องใส่แล้วพริกเผาโอเค ค่ะยายก็ใส่พริกเผาด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่คือพริกเผาเอาไป เป็นพริกดิบเนาะเอาเผาก่อนแล้วก็ใส่ลงไป จะได้กลิ่นหอมของ การพริกที่เผาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะยายก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะนี่ค่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศใส่ลงไปแล้วทำหม้อไม่ใหญ่ค่ะเล็กๆค่ะสำหรับกินหนึ่งถ้วยเนาะ แล้วต้มไปเรื่อยๆให้เขาเปื่อยค่ะ คุณผู้ชมคะยายก็ปกติก็จะใส่ชูรสไปนิดนึงนะคะ ผงรสดีด้วย ผงรสดีมาด้วย อันนี้คือผงรสดีนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะยายก็ใส่เกลือลงไปด้วยแล้วนะคะ ค่ะก็นี่แหละค่ะสูตรยายเม็งก็ประมาณนี้แหละค่ะสูตรง่ายๆเลยนะคะ